สวัสดีครับ วันนี้ตาต้าพาเที่ยวก็มีเรื่องจะมาเล่าให้ฟังอีกแล้วนะครับ วันนี้เป็นเรื่องของ ชาวเวียดนามนะ ชาวเวียดนามก็เป็นนักท่องเที่ยวเนาะ ที่เข้ามา เที่ยวในเมืองไทย ชาวเวียดนามก็สงสัยว่า ทำไม หมาที่เมืองไทยมันเยอะจังเลย เดินไปไหนก็เจอแต่หมาอะไรประมาณเนี้ย เขาบอกว่า ถ้าเป็นที่ประเทศเขาอ่ะถ้าประเทศเวียดนามอ่ะเนาะเขาบอกว่า ไม่เหลือลงหม้อหมดแล้ว <laughs> เพราะว่าประเทศเวียดนามเป็นประเทศที่กินหมาเนาะท่านผู้ชม แต่ประเทศไทยเป็นประเทศที่ หมาอยู่เกลื่อนไปหมดเลย เขาบอกว่าถ้าอยู่ที่เวียดนามนี่หมดเกลี้ยงเลยว่าอย่างงี้ ก็คือ วัฒนธรรมการกินไม่เหมือนกันเนาะเขาก็เลยสงสัยว่าเออเมืองไทยทำมันแปลกจังทำไมเขาไม่กินหมากัน ถ้าเป็นอยู่ที่ประเทศเวียดนามนี่ ไม่รอดตายหมดแล้วอะไรแบบเนี้ยเพราะว่าบางที นักท่องเที่ยวชาวเวียดนามเข้ามาเขาเห็น หมานอนอยู่ตามข้างถนนอะไรประมาณเนี้ย บางตัวก็มีลูกมีอะไรด้วยอย่างเงี้ย เอ๊ะทำไมเขาไม่เอาไป หันกินทำไมเขาไม่เอาไปทำอาหารกินกับ ห้องกับข้าว เพราะว่า ถ้าหมาย่างนี่ก็คือ เป็นอาหารที่แบบว่า อร่อยมากสำหรับคนเวียดนามเนาะแต่เราไม่ได้เหยียดอะไรเขานะก็คือมาเล่าสู่กันฟังว่า ชาวเวียดนามที่เขามาเที่ยวเมืองไทยเขาสงสัยว่าทำไม เมืองไทยสุนัขเยอะหมาเยอะจังเลยทำไมเขาไม่กินหมากันหมาอยู่เกลื่อนเมืองอะไรประมาณเนี้ย ประมาณนั้นท่านผู้ชม ทีนี้ก็เลยแบบว่าชาวเวียดนามเนี่ยส่วนมากบางทีเวลาเขา จะมีการงานเฉลิมฉลองไม่ว่าจะเป็น ขึ้นบ้านใหม่ ซื้อคอนโดใหม่ อะไรอีกล่ะซื้อรถใหม่เรื่องต่างๆ ที่เป็นงานเรื่องต่างๆ เนี่ย เมนูที่พลาดไม่ได้ก็คือเมนูหมานั่นเองไม่ว่าจะเป็นหมาหันหมาอะไรก็ แล้วแต่จะทำกินแล้วกัน <laughs> ก็คือเมนูหมานั่นเองท่านผู้ชม มันก็เป็นอะไรที่แปลกๆนะเพราะว่าวัฒนธรรมการกินไม่เหมือนกัน เดี๋ยวเรามาดูคอมเมนต์นิดนึงว่า คนไทยเห็นคลิปที่ชาวเวียดนาม ชาวต่างชาติคนเวียดนามมาเที่ยวเขาสงสัยว่าทำไมหมาเยอะจัง <laughs> ที่เมืองไทย นี่จะเป็นคอมเมนต์ของคนไทยนะท่านผู้ชม คอมเมนต์แรกเขาบอกว่า คนไทยมีเมืองไทยมีกฎหมายคุ้มครองสัตว์จ้ะเหงียน อาหารเรามีเยอะไม่ต้องกิน ไม่ต้องกินหมา <laughs> อันนี้ก็อ่านเพื่อความสนุกสนานนะท่านผู้ชมอย่าไปคิดอะไรมากนะมันไม่ได้เหยียดเขานะก็คือ แล้วแต่วัฒนธรรมการกินของแต่ละประเทศเนาะ คนที่สองก็บอกว่า คนไทยเลี้ยงหมาก็เพราะมีความรัก ความสงสารหมา หมาซื่อสัตย์ต่อคนอะไรประมาณนี้เนาะ คือมันคล้ายๆว่า รักเหมือนคนในครอบครัวอะไรประมาณนี้ <laughs> เออ บางท่านที่คนไทยบางท่านที่เลี้ยงหมาเหมือนลูกอะเนาะ เวลา หมาเสียชีวิตหรือหมาตายเงี้ยเขาจะไปทำพิธีเหมือนคนเลยนะท่านผู้ชมเอาไปที่วัดแล้วก็ไปให้พระสวดพระอะไรเงี้ยก็แล้วแต่ต่างจิตต่างใจเนาะ อะไรประมาณนั้น คอมเมนต์ต่อไปเขาบอกว่า คนไทยมีของกินเยอะ เยอะแยะไม่ได้อดอยาก <laughs> อะไรประมาณนั้นเนาะ คนต่อไปบอก กับข้าวมีเยอะแยะ ไม่ว่าจะเป็นหมูเห็ดเป็ดไก่อะไรประมาณเนี้ยก็เลยแบบว่า อยู่ที่เมืองไทยมาก็เลยรอดตัวไป อีกท่านหนึ่งบอกว่าคอมเมนต์อีกท่านบอกว่า แค่คิดก็ยังไม่กล้าคิดแล้ว ว่าจะกินหมา <laughs> ไม่กล้าคิดว่าจะกินหมาอะไรประมาณนี้ มันก็คงเป็นจากบรรพบุรุษของพวกเราที่ไม่เคยพากินนะเนาะ แล้วบรรพบุรุษของที่เวียดนามอาจจะเป็นแบบว่า วัฒนธรรมพ่อแม่พี่น้องญาติพี่น้องสมัยตั้งแต่สมัยดึกดำบรรพ์เขาพารับประทานอะไรประมาณนี้เนาะก็กินมาเป็นแบบเหมือนเป็นเรื่องปกติอะไรประมาณนี้ แต่พอมาถึงเมืองไทยมันก็เป็นเรื่องแปลกเพราะว่าไทยทำไมไม่กินอะไรประมาณนี้ อันต่อไปก็จะบอกว่า งงกับเหงียนมากว่าทำไมต้องกินหมา ทั้งที่อาหารมีเยอะแยะ อันนี้ก็แล้วแต่วัฒนธรรมเขาเนาะ ก็อ่านให้ฟังเพื่อความรู้ความสนุกสนานก็คือไม่ได้ไปเหยียดอะไรเขานะก็คือ อ่านให้ฟังเฉยๆคอมเมนต์ต่อไปบอกว่าสงสารน้องหมาที่เกิดในเวียดนาม <laughs> ถ้าเกิดในเวียดนามก็คือได้ลงหม้อ ถ้าเกิดที่เมืองไทยก็คือ รักเหมือนลูก <laughs> แต่มันก็มีกฎหมายด้วยแหละท่านผู้ชมกฎหมายคุ้มครองเนาะ ขนาดตีหมา ฆ่าหมายังฆ่าไม่ได้เลย กฎหมายฆ่าหมานี่หนักกว่าตีคนฆ่าคนอีก <laughs> เมืองไทย คอมเมนต์ต่อไปบอกว่าโอ้ยเนาะ กินไม่ลง <laughs> กินหมาไม่ลง คอมเมนต์ต่อไปบอกว่า งงทำไมสมัย ก่อนกินหมาเพราะอดอยาก ต้องกินทุกอย่างเป็นส่วนใหญ่ ส่วนมากจะเป็นประเทศที่มีสงครามคือสงครามนี่มันจะอดอยากใช่ไหมท่านผู้ชม ก็คือมีอะไรกินได้ก็ต้องกิน เพราะว่าเวียดนามเขาบอกว่า หมานี่เป็นโปรตีนที่ดีที่สุดเลยสุดยอดเลยกินแล้วอร่อยอะไรประมาณนี้เนาะ ส่วนประเทศที่เขามีอารยธรรมเขาก็จะ ไม่กินหมากันนะครับ <laughs> คอมเมนต์ต่อไปก็จะบอกว่า หมารู้บุญคุณคน ซื่อสัตย์น่าสงสาร ไม่กล้ากินเลย <laughs> คนอีกคนหนึ่งก็บอกว่า คนไทยมองว่า หมาหรือสัตว์คือเพื่อน หรือคือลูกหลานในครอบครัว เราไม่ได้ว่า หมาเป็นแค่อาหารอะไรประมาณนี้ก็คือมันคล้ายๆว่าหมานี่เหมือนเป็นคนในครอบครัวอะไรประมาณนี้ไม่ได้คิดว่าจะเอามาเพื่อมากินแค่เป็นอาหารอะไรประมาณนี้เป็นสมาชิกคนหนึ่งในครอบครัว <laughs> คอมเมนต์ต่อไปบอกว่าหมาแมวเป็นสัตว์คุ้มครองในประเทศไทย คอมเมนต์สุดท้ายก็จะบอกว่า ประเทศไทยไม่กินหมาเพราะว่าพัฒนาไปไกลแล้ว <laughs> ประเทศไทยก็โม้เป็นหนึ่งเนาะ คลิปนี้ก็คงจะมีประมาณนี้ท่านผู้ชมก็คือพอตาต้าไปเที่ยวมีเรื่องแปลกๆเกี่ยวกับต่างๆ ก็เลยแบบว่าอยากจะเอามานำเสนอมันเป็นเรื่องที่แบบว่าแปลกๆสำหรับประเทศเวียดนาม แต่ถ้าประเทศไทยก็คือเป็นเรื่องปกติที่เราไม่กินหมาก็เป็นเรื่องปกติ แต่ว่าเวียดนามเขางงไง ที่ตาต้าไปเที่ยวที่ญี่ปุ่นเนาะ ญี่ปุ่นเขาไม่ค่อยมีหมานะท่านผู้ชม แทบจะหาหมาไม่เจอเลย แต่เขาก็ไม่ได้กินหมานะเพียงแต่ว่า เขาบอกว่า คนญี่ปุ่นถ้าไม่รวยจริงเขาจะไม่สามารถเลี้ยงหมาได้เพราะว่า ถ้าคนที่เลี้ยงหมาคือต้องจ่ายภาษีรายเดือนสำหรับหมาแต่ไม่รู้เท่าไหร่นะแต่จะเป็นประมาณนั้นแหละ แล้วที่ตาต้าไปเที่ยวเกาหลีก็หมาก็ไม่มีนะ หมาหายาก แต่ไม่รู้เขากินไม่กินเราก็ไม่รู้นะในจุดนี้แต่ว่าหมาตามถนนทางเนี่ยถ้าปกติถ้าเมืองไทยถ้าเดินไปตามซอกซอยเนี่ยหมาจะเห่าจะกัดใช่ไหม เกาหลีไม่มีเลยไม่มีหมาไม่มีหมามีอะไรมาเห่ามากัดอะไรเงียบกิ๊บเลย เดินได้สะดวกสบายสบายอุรา แล้วตอนนั้นที่ตาต้าไปจีนก็ ไม่มีหมานะ <coughs> ไม่มีหมาน่าจะเป็นเพราะว่าคนจีนก็ บางคนเนาะไม่ทุกคน บางคนก็นิยมกินหมาเหมือนกันก็เลยหมาก็เลยหายากหน่อย ตอนนั้นทัวร์จีนไปเที่ยวทัวร์จีนไกด์เขาบอกว่า ถ้าใครมองเห็นหมาตามข้างทางนี่จะให้รางวัล เพราะว่า มันไม่ได้รางวัลเขาหรอกเพราะว่าคนจีนบางคนเขาก็ทานหมาเหมือนกันเนาะท่านผู้ชมคลิปนี้ก็คงจะมีประมาณนี้เนาะ ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆรัก คลิปรักตาต้าน้อยๆขอให้รักนานๆนะคลิปนี้ก็ คงจบเพียงแค่นี้นะครับท่านผู้ชม เป้าหมายของตาต้าพาเที่ยวก็คือ มีคน Subscribe เนาะ มีคน Subscribe 10,000 คน ตอนนี้ก็ มาเกือบจะครึ่งทางแล้วล่ะท่านผู้ชม ถ้าใครเห็นคลิปตาต้าพาเที่ยวแล้วก็แบบว่าประทับใจหรือว่าอะไรก็ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันเนาะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย รักนะจุ๊บๆ <laughs>
ตาพาเที่ยว